นี่จ้า มีเบิดซุอย่าง แกงหน่อไม้ มีหอยหอม เห็ดบด หนังงัว จิหล่อ ไข่มดแดง แม่เป้งจ้า มีทุกอย่างจ้ะ ใส่ทุกอย่างเนาะ แบบเห็ดขม <laughs> อยากกินหลายอย่างก็เลยใส่หลายอย่างจ้ะ แซ่บๆ นำกันจ้า มื้อนี้เฮาก็สิมาแกง จักว่าเอิ้นแกงหยังเนาะพี่น้อง แกงสมปีหุบพึกเนาะ แกงแบบว่าแกงรวม แกงทุกอย่างเนาะ แกงหน่อไม้ก็ หน่อไม้ก็ใส่นิดนึงเนาะ เพราะว่าเครื่องเฮาหลาย มีหน่อไม้จ้า มีเห็ดขม แล้วก็มีหนังงัว มีจิหล่อ จิโปมจ้า แล้วก็หอยหอม แล้วก็เห็ดบดเด้อจ้า เห็ดบด แล้วก็ไข่มดแดง แล้วก็แม่เป้งจ้า น้ำยานางเฮาก็แบบปั่นไว้ แช่ฟรีซไว้แต่โดนแล้วเนาะ ยังเป็นน้ำแข็งอยู่ แล้วก็มีนี่จ้า ข้าวเบือ หมากพริกที่เฮาตำไว้ นี่ กล้อง Oppo ก็จักมันเป็นแบบใด มันก็บ่ชัดเนาะ มันเป็นแบบสีแปลกๆ หั้นนะ สีบ่สวยเลย สีแบบ นี่จ้า มีผักขะแยง แล้วก็ผักขานำเด้อจ้า ผักเว้าม่วน หอมๆ จ้า แกงแต่ละเทื่อก็แบบ กินเบิดหมู่บ้านเนาะ แกงเทื่อเดียวกินเบิดหมู่บ้าน แบบบ่อยากแกงดู๋เนาะ แกงแบบเทื่อเดียวก็แบบใส่ตู้เย็นไว้กินเนาะจ้า ควัน อ่ะ เฮ็ดจั่งใดสิเห็น คือเห็นแต่ควันแท้ นี่ ฟดบลุกบลุกบลุกเนาะ ขั้นตอนสุดท้าย ผักขะแยง แล้วก็ผักขาจ้า ใส่ลงไป เรียบร้อยจ้า นะ หอมผักขะแยง หอมผักขาจ้าพี่น้อง มาแซ่บๆ นำกันเด้อจ้า ถ่ายใกล้ก็บ่ได้ ควันหวนๆ ขึ้นมาใส่กล้องเนาะ นี่จ้า มีเบิดซุอย่าง แกงหน่อไม้ มีหอยหอม เห็ดบด หนังงัว จิหล่อ ไข่มดแดง แม่เป้งจ้ะ มีทุกอย่างจ้ะ ใส่ทุกอย่างเนาะ แบบเห็ดขม <laughs> อยากกินหลายอย่างก็เลยใส่หลายอย่างจ้ะ แซ่บๆ นำกันจ้า